อ้าวผัวคนนี้มันไม่รวย ก็อย่าเลิกไปหามันใหม่สิหาคนที่มันรวยๆไปอยู่ที่ดงฝรั่งแล้วมันหาไม่ยากสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ วันพุธ <laughs> วันพุธ ยังมีแดดนะคะ ที่ประเทศอังกฤษยังมีแดด แต่เมื่อวานนี้ มีแดดทั้งวัน แต่ช่วง ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งจะมีฝนปรอยๆลงมานะคะ เมื่อวานก็ ฉลองวันเกิดย้อนหลังกับน้องสาวนะคะ ไปช็อปหลายที่ คือออกจากบ้านไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง <laughs> กลับเข้าบ้านอีกทีก็ สามโมงนะคะ บ่ายสามโมง ก็ไปซื้อ อาหารซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ซื้อ กุ้ง หมึก กุ้งหมึกกุ้ง <laughs> ซื้อผักซื้ออะไรมาทำ ปิ้งย่างกินนะคะ มาทำหมูกระทะกินหมูดาด ก็อิ่มหนำสำราญนะคะ ย้อนหลังกัน อะไรแล้วทีนี้เรามาฟังกัน เรื่องนี้ดีกว่า เข้าเรื่องของเราเนาะ คือ หลายคนนะ หลายครั้งที่ป้าแก้วมาเล่าในตรงเนี้ย ในคลิปเนี้ย ใน channel ของป้าแก้วเนี่ย ก็จะมีหลากหลายชีวิตผู้คนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่ ที่มักมักเรามักจะได้ยินเสมอว่า ครอบครัวที่เมืองไทยหลังจากที่ลูกสาวบ้านไหน แต่งงานกับได้ผัวฝรั่งแล้วก็ ย้ายมาอยู่ต่างประเทศหรือไม่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศก็ตามนะคะ เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องเงินนะคะ ไม่ใช่ว่า จะให้เฉพาะพ่อแม่นะคะแต่อันนี้ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงทั้งครอบครัวนะคะหลังจาก ลูกสาวในบ้านได้ผัวฝรั่งทุกคนก็จะกลายเป็นง่อยนะคะ <laughs> อันนี้ส่วนใหญ่นะคะแต่ป้าแก้วไม่ได้พูดภาพรวมทั้งหมดบางครอบครัวก็ดีค่ะไม่ไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับลูกสาวอย่างป้าแก้วนี่พ่อก็ไม่มาวุ่นวายอะไรด้วยนะคะแล้วทีนี้ พอหลังจากที่ตอนที่เธอมีสามีคนไทย นะคะ ครอบครัวก็ อยู่ด้วยกันแบบไม่ได้สนใจไม่ ได้อะไรกับเธอมากมายนะคะทั้งน้องสาวพี่สาวพี่ชายน้องชายก็ไม่ได้มาต่างคนต่างทำมาหากินนะคะ แถมกลัวเธอไปขอเงินเขาด้วยซ้ำไปนะคะ พอหลังจากที่ เธอแต่งงานได้สามีต่างชาตินะคะ เธอก็ปลดหนี้ปลดสินให้กับพ่อแม่นะคะ ปลดหนี้ปลดสินให้กับพ่อแม่ก็ หลังจากที่ย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้ว เธอก็มีภาระที่จะต้องส่งเสียค่าเลี้ยงดู หลานนะคะ ทั้งค่าเทอมค่า จีปาถะค่ากินอยู่ ในแต่ละเดือนเธอต้องส่งเงินกลับมาให้ ทาง แม่นะคะ ประมาณเดือนละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ขึ้นไป ทางเมืองไทยอาจจะคิดว่าเฮ้ยได้ผัวฝรั่งทั้งทีทำไมส่งเงินมาให้พ่อแม่แค่นี้ สองหมื่น คุณ สองหมื่น นี้เยอะมากนะคะ เยอะมากจริงๆ อย่าคิดว่าการที่มาอยู่เมืองนอกแล้วค่าเงินมันเยอะ แล้ว มันเป็นเพียงแค่เศษเงิน ส่วนใหญ่ที่ป้าแก้วได้ยินก็คือส่งแค่เศษเงินมาให้ขนหน้าแข้งมันไม่ร่วงหรอก เมียฝรั่งนะ ขอผัวมันเยอะๆสิ หลอกเอาเงินมันมาเยอะๆสินะคะ แต่ครอบครัวของน้องคนนี้ ก็เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่ส่งเงินไปให้ทุกเดือนทุกเดือนแล้ว มันก็จะมียิบจ่อยจิปาถะไหนจะค่าเทอมหลานไหนจะเอ่อ เอ่อถ้าสมมุติว่ามอไซค์เกิดมีปัญหาหรือ ยางรั่วยางแบนหรือว่า คนนั้นป่วยคนนี้ป่วย เขาก็ต้องโทรมาขอเงินเธอ เป็นประจำนะคะ ซึ่ง มันก็ทำให้เธอเกิดอาการแบบ เฮ้ยอะไรวะแบบเนี้ย เพราะว่าเธอก็ต้องทำงานช่วยสามี สามีก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ พอบอกว่าเฮ้ยไม่มีเงินช่วยกันใช้เงินเพลาๆหน่อยนะ ฉันไม่ไหวแล้ว ก็จะบอกว่า อ้าวผัวคนนี้มันไม่รวย ก็อย่าเลิกไปหามันใหม่สิ หาคนที่มันรวยๆไปอยู่ที่ดงฝรั่งแล้ว มันหาไม่ยาก เฮ้อ เธอก็บอกว่าเธออยากจะสวนกลับเลยนะว่ามันหาผัวนะ ไม่ใช่ไปหาผักผลไม้อยู่ในตลาดที่มันจะหาได้ง่าย ไอหาผู้ชายมานอนด้วยนะมันไม่ยากหรอกนะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกมันไม่ยากเลย แต่ไอจะหาคนมารับผิดชอบมารักเรามาดูแลเราเนี่ย มาแคร์ความรู้สึกเรามันไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะว่าเธอเห็นแก่ตัวนะคะส่วนใหญ่จะว่าเธอเห็นแก่ตัวเธอไม่สนใจพี่น้อง เชื่อไหมว่าหลังจากที่เธอปลดหนี้ปลดสินให้กับทางครอบครัวเสร็จแล้ว เธอย้ายมาอยู่กับสามี ได้ไม่ถึงปี นะ ทางบ้านก็จะโทรมาขอเงินเธอบอกว่า อ่า เอารถไปจำ เข้าไฟแนนซ์ก็คือเธอเธอก่อนที่จะย้ายมาเนี่ย เธอจะมีรถรถยนต์ของเธอที่ยังผ่อนไม่หมดแต่สามีก็ปิดให้แล้วทั้งหมดหนี้สินทุกอย่างนะคะ แล้วก็ บ้านแล้วก็ที่นาก็ไปปลด ปลดออกจากธนาคารปลดจากธกสทุกอย่างนะ พอมาได้ไม่นานไม่ถึงปี แม่ก็บอกว่า รถเอาเข้าไฟแนนซ์แล้วบ้านก็เอาไปเข้า แบงก์ แล้วก็ ที่นาก็เอาไปเข้าธกส เธอก็เลยถามว่า อ้าว ไอ้แล้วที่ใช้หนี้ให้หมดน่ะแม่เอาไปทำอะไรแล้วก่อนมาก็ทิ้งเงินไว้ให้ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะ ให้ทำมาค้าขายคือเธอเปิดร้านขายของเล็กๆให้แม่นะ ตอนนี้ร้านตัวนั้นตรงนั้นก็ปิดไปแล้วแล้วเธอส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนนะแม่บอกว่าไม่พอพ่อกับแม่บอกไม่พอใช้ไหนจะน้องไหนจะพี่ไหนจะพี่มึงไหนจะน้องมึงไหนจะหลานมึงไหนจะพี่ชายมึงพี่สาวมึงน้องสาวมึงน้องชายมึงไหนจะส่งค่าอ่า เทอมค่าอะไรให้มันไม่พอใช้หรอกนะแต่เธอมาสืบรู้ภายหลังนะคะว่า พ่อกับแม่ติดการพนันนะ ทุกรูปแบบ ใครชวนไปไหนก็ไปนะคะแล้วก็นั่งเขาเขาจะมีเธอบอกนะคะจะมี รถตู้มารับในหมู่บ้านนะแล้วก็พาไปประประเทศเพื่อนบ้าน นะ คือรับส่งฟรี มันก็ เธอถึงกับอืมถึงกับพูดไม่ออกเลยนะคะ แล้วทีนี้สามีเธอป่วย คือในช่วงช่วงที่ผ่านมานะคะสามีเธอกับตัวเธอ คือเหมือน เหมือนว่าจะติดโควิดหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ ไม่หยุดงานกันทั้งคู่นะคะ คือหลังจากที่แฟนเป็นแล้วเธอก็มาเป็นต่อ มันก็เลยต้องหยุดงานเป็นเดือนนะคะก็รายได้ก็จะ คือไม่ไปทำงานเขาไม่ได้ชดเชยอะไรมากมายนะคะจากส่วนส่วนนี้แล้วทีนี้ เธอก็ไม่ได้ส่งงดส่งทางบ้านทางบ้านก็จะโทรมาด่าแม่นี่ตัดขาดจากเธอเลยเธอบอกว่าเธอป่วยสามีก็ป่วยเราไม่ได้ออกไป ไปทำงานเลยอยู่บ้านกักตัวอยู่บ้านแล้วไหนจะบิลค่าต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่า ผ่อนบ้านผ่อนรถไหนจะอะไรอีกมันไม่พอ พ่อแม่ทั้งสาปทั้งแช่งเธอนะคะแล้วก็ ตัดขาด บอกว่าตัดขาดกันไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่อีกเลยนะคะ เธอเสียใจมากไอ้ที่ผ่านมา เธอไม่ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีเหรอ แล้วก็เขาไม่ถามเลยว่า สามีกับเธอป่วยเป็นโควิดเนี่ย ดีขึ้นแล้วยังอาการเป็นอย่างไรไม่เคยถามเลยนะคะ ไม่ถามเลยถามแต่เงินนะคะ แล้วก็บอกว่า ต่อไปไม่ต้องกลับมาเหยียบเมืองไทยอีก คือคือด่าแบบสารพัดน่ะ เธอตอนนี้เธอเธอหน่อยมากหน่อยมากแล้วก็เสียใจมากนะคะ เสียใจน้อยใจทำไมทุกคนเห็นเธอเป็นวัตถุเป็นตัวผลิตเงินให้กับทางครอบครัวแค่นั้นเหรอนะคะ ยังไงน้องก็บอกว่าก็คงต้องตัดขาดสักพักหนึ่งแต่เรื่องส่งเงินถ้าถ้ากลับไปทำงานได้เหมือนเดิม ก็ยังจะส่งให้แต่ว่าจะส่งให้ไม่เยอะ แต่จะไม่ติดต่อจะตัดขาดการติดต่อทุกช่องทางกับทางครอบครัวนะคะ เธอบอกว่าเธอทำแบบนี้ทุกคนจะเรียกเธอกตัญอกตัญญูไหม ทุกคนจะว่าเธอเป็นคนเลวไหม แต่เธอไม่ไหวจริงๆ เธอบอกเธอแบกรับภาระอันหนักอึ้งทางครอบครัวไม่ไหวแล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้ที่จะช่วยลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองแต่กลับกลายทำตัวเป็นภาระให้เธอทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องนี้ป้าแก้วก็เคยเอามาเล่าหลากหลายนะคะ ทั้งที่หรือว่า เอฟ ซี ของป้าแก้วเนี่ย เพื่อนๆของป้าแก้ว ที่อาจจะ <coughs> ไปได้ยินได้ฟังจากหลายๆที่จากข่าวบ้างจากอะไรบ้าง ก็จะเจอในทำนองนี้เช่นกัน ใช่ไหมคะ คือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ตัดขาดไปเลยทำใจสิ แต่คุณคือเราโดนเลี้ยงดูถูกเลี้ยงดูมาลักษณะนี้คือความกตัญญูแล้วต้องดีกับพ่อแม่นะคะ ถึงถึงปากจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่แคร์ฉันไม่สนใจในใจลึกๆ มันเหมือนมันเหมือน มันเป็นความผิดของเราที่เราไม่สามารถดูแลได้ มันเป็นเป็นความผิดในใจลึกๆกันนะคะ ที่มันไม่สามารถที่จะตัดออกได้เลย ยังไงป้าแก้วก็ขออวยพรให้ทุกชีวิตให้สาวๆทุกคนที่มีสามีต่างชาติ และกำลังเจอปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ เราเราจะต้องยังไงล่ะเขาเรียก คือหลีกเลี่ยงอันไหนได้ก็หลีกเลี่ยง โดยเฉพาะการคุยกันบ่อยๆ การคุยทุกวัน การคุยเรื่อยๆนะคะ มันไม่เป็นผลดีเลย ในการคุยทุกครั้ง บางคนก็จะมีการขอเงินทุกครั้ง หรือไม่ก็ถ้าไม่ขอโดยตรงก็จะยับเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ ยังไงป้าแก้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ หาทางออกให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ให้ได้ในเร็ววันแล้วเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ อย่าโทษตัวเอง นะคะความกตัญญู ไม่ได้เป็นเม็ดเงินนะคะเรากตัญญูทางอื่นได้ นะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คือไป แบบฟันตรงเนี้ยมันเป็น หมอเขาเจาะเจาะแล้วก็ยัดเอ่อ เขาเรียกอะไร อุดฟันให้แล้วทีนี้ฟันมันแตกนะคะคือคือเขาเขาจะ ทำเป็นโอเลยเจาะเจาะเป็นรูตรงกลางแล้วก็ยัดซิลิโคนแล้วทีนี้ขอบข้างมันก็จะบางเนาะแล้วทีนี้มันก็เลยแตกพอแตกเสร็จแล้วมัน มันไปโดนอะไรสักอย่างเหงือกจะบวมตรงเนี้ยนะโทรนัดแล้วยังไม่ถึงคิว <laughs> เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วไปแล้วจริงๆเหนื่อย เมื่อวานไม่ได้พักเหนื่อยจริงๆ <laughs> วันนี้ไปทำงานเอาละค่ะ สวัสดีค่ะ